วันนี้อยู่กับผม เจพาไป ดูซิว่าวันนี้เจพาไปจะพาไปชมที่ไหนกันบ้าง ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดลานโพ นาเกลือพัทยา ไปดูซิว่าวันนี้จะมีอาหารทะเลอะไรบ้างที่จะซื้อกลับไปทำนี่สองร้อยหกสิบบาท กุ้ง ปลาหมึก กล้วย โลละสองร้อยเจ็ดสิบ นี่หอยแมงภู่หกสิบบาท เราไปดูด้านในกันครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุด น่าจะคึกคักนะฮะ มีน้ำจิ้มสำเร็จรูปด้วย ห่อละห้าสิบบาท ร้อยหนึ่ง ซื้อเป็นสำเร็จรูปก็ไม่ต้องไปทำนะฮะ ตามผมมาเรื่อยๆนะครับ หอยแครงร้อยสามสิบก็มีผัก หอยแมงภู่โลละสองร้อยโอ้ปูเนื้อเป็นปูเนื้อโลละแปดร้อย หอยแครง ร้อยแปดสิบท่านผู้ชม ตัวใหญ่มาก นั่นหอยแมงภู่หอยแมลงภู่โลละแปดสิบ ท่านผู้ชมนี่กุ้งเป็นๆ ตอนนี้ผมไปถึงก็ช่วงประมาณสายๆแล้วนะฮะคนยังน้อยอยู่ ปูเนื้อ ไข่สามร้อยแปดสิบ โอ้ตัวใหญ่จัง ปลา ทับทิม ร้อยยี่สิบ กิโลละ ทอดมัน น้ำจิ้มสำเร็จรูป พริกแดงกับพริกเขียว ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ ตามผมมาดูฝั่งนี้ที่มีอะไรฝั่งนี้หอยตลับหอยเชลล์ ร้อยหกสิบ ทอดมันปลาทอดมันปู คนยังไม่มากนะครับ อาหารสดสด กุ้ง สองร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบแล้วแต่ขนาด เต็มโลจ้า หอยนางรม บำรุงสุขภาพ หอยแมงภู่ หอยแครงราคาก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่บางร้าน ปลาหมึก นี่อะไรกั้ง กองละร้อยเอาตัวใหญ่มากเลยนะครับกั้งกั้งไปทำอาหารก็อร่อยนะครับ เอาไปยำ ดูดูดูโอ้ยโอ้ สามร้อยสี่สิบ กุ้งไอ้กั้ง ห้าร้อย นี่ กั้งเหมือนกัน มีหอยหอยดองแม่กลอง ปูเนื้อไข่ หอยนี้ผมชอบมาก นี่ที่เด็ดครับที่เด็ดที่เด็ด ต้อง กุ้งมังกร โอ้สวยงามมาก กุ้งนี่พอทานเสร็จแล้วก็เก็บ เปลือกไว้นะฮะเอาไว้ประดับบ้านได้ เพราะลายสีสันของกุ้งมังกรนี่ สวยงามมากตัวละพัน นี่ ปูนี่ก็อาหารสำเร็จรูป อาหารทะเลสำเร็จรูปพวกปลาหมึก พวก ปลา กุ้งกุ้งแห้ง นี่ก็ซื้อกลับบ้านได้ เราก็เดินมาสุดทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกฝั่งหนึ่งบ้างนี่ ปลาหมึกก็เป็นปลาหมึกกล้วย สองร้อยแปดสิบ นี่โอ้ ตัวนี้สวยสวย ลายสวยมาก ตัวละสองพันห้า สองพัน นี่อะไรเอ่ยกุ้งกุ้งแม่น้ำสองร้อยห้าสิบ หอยหวาน หอยหวานไปทำก็อร่อยนะฮะไปย่าง กุ้ง อันนี้กุ้งกุ้งแชบ๊วยหรือเปล่าไม่ทราบ ปลากระพง ร้อยห้าสิบ ปลากระพงนี้ต้องไปนึ่งหรือไปย่าง ตัวละสี่สิบบาท หอยนางรมตัวใหญ่มาก สดสด ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคนน้อย เราก็เดินชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ กั้ง โอ้กั้งเยอะมากตัวใหญ่นี่แมงดา ทะเล สามร้อย นี่อาหารกล่องสำเร็จรูปที่เขาทำนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สะอาดดีฮะ ครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ